ได้เนาะ โอ้ย ตัวนี้แม่พี่น้อง อ้าโธ่ แต้มสามพี่น้อง แต้มสามนี่บึ้มเลยพี่น้องเอ้ย ตัวบักเอฟพี่น้อง โอ้ บักนี่ เป็นปลานิลพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ <laughs> ช่อนหลุดมือ ยังแข็งแรงอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาช่อน นี่ ตัวงามเลยพี่น้องมื้อนี้ โต ตัวจิกโกตัวนี้ โต ตัวนี้ ตัวได้ก่อนบ่ หรืออะไรตามหลัง โอ้ ตัวได้ก่อน
น้อยกว่าตัวนี้ น้อยกว่าตัวเล็ก
นี่แม่มันเลยพี่น้อง ใหญ่เลย
คนละคู่
ได้สองตัวพี่น้อง ปลาช่อนตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โต เจ็ดตัวพี่น้องเอ้ย ทั้งหมดเจ็ดตัวใหญ่ๆ
ในมันสิบ่ดิ้นโดดโดดโดด ขอยังบ่ตาย
ปอ ดูพี่น้อง มื้อนี้น่ะ เต็มถุงอาญะพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาตัวใหญ่ ว้าโธ่ ฝีมือพรานดำครับมื้อนี้ สุดยอดเลยพรานดำ โอ้ ได้หลายพี่น้องเอ้ย เต็มถุงอาญะเลย มื้อนี้ฝีมือพรานดำ นี่เลยพี่น้อง ช่องของพรานดำนี่ พรานดำหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย คนหมานคือเก่าเนาะครับ พอได้เห็นก็ฝากกดติดตามเพิ่นเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับ มาพี่น้อง ลุ้นกันต่อไปว่าจะได้เพิ่มบ่ หลังจากนี้ได้เจ็ดตัว แปดตัวน้อยพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งตัวที่แปดมันน้อยเลยบ่ได้นับ นับเอาแต่อีเป้งพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องลุ้นนำกันต่อว่ามื้อนี้ว่าจะได้เพิ่มบ่